สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรามาดูรถมอเตอร์ไซค์กันครับว่า ลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม แสดงว่า แสดงว่าผ้าใบเบรกข้างในก็ เขาเริ่มหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ได้อยู่แต่ว่า ถ้าเกิดเราไปใช้ตามป่าตามเขาครับรถที่ผมใช้บนป่าบนดอยนะครับ ก็เกรงว่า จะไม่ปลอดภัยต่อผู้ ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ คือผมตั้งแล้วมันหมดแล้วครับเราก็สามารถที่จะ มา เปลี่ยนผ้าใบเบรกเขาได้ครับมาดูกันเลยครับว่าเราเปลี่ยนผ้าใบเบรก มือสมัครเล่นเราทำกันอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับอย่างแรกเราอย่างแรกเราก็ต้อง ซื้อผ้าใบเบรกมาก่อนครับนี่ยี่ห้อเบรกยี่ห้อนี้นะครับ ซื้อมาหนึ่งกล่องครับ ผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะชมเนี่ยครับพี่ หัวจะหมดนะครับกล่องหนึ่งก็มีประมาณห้าคู่ประมาณนั้นแหละครับ มีกี่คู่นะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าอ๋อ อ่าหนึ่งกล่อง มีห้าคู่ครับหนึ่งกล่องมีห้าคู่ สมัยนั้นก็ราคาประมาณนี้นะครับกล่องสองร้อยครับ สมัยนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับประมาณนานแล้วครับ ปีห้าห้าโอ้โหนานนะครับ อะไรร้านตรงไหนครับตอนนี้เราก็ เหลือตรงนี้ครับ คู่คู่เดียวครับหมดแล้ว อันนี้ก็ เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก เราจะดูราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเก็บไว้ครับ เรามาดูกันเลยครับ แรกเราก็ใส่ถุงมือครับ เออ แกะแล้วครับแกะก่อน เดี๋ยวเราขอกินกาแฟสักครู่ <laughs> โอ้ โหไม่ได้กินกาแฟเดี๋ยวมดลงกาแฟหมดแล้วครับเนี่ย แมลงวันลง <laughs> อืม อืม ก็มาขันน็อตครับ มาดูกันครับว่าเราจะใช้กันกี่นาทีนะครับว่าเราเปลี่ยนผ้าใบเบรกนะครับ เราจะไม่ตัดคลิปนะครับว่าเราจะใช้เวลาจริงๆเท่าไหร่ สำหรับมือสมัครเล่นครับ อ่า เราก็จะมาแกะตัวเบอร์น็อตใต้นี้ครับ เบอร์อาจจะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ สิบสองสิบสามสิบสองสิบสามได้ไหม เบอร์สิบสองครับเบอร์สิบสอง น็อตเบอร์สิบสอง นี่ครับเราใช้นี่ครับไขควงดันตรงนี้ครับเพื่อจะได้ขันน็อตตรงนี้ออกได้ น็อตที่ติดกับเบรกนะครับ อุ้ย ใส่ถุงมือไม่ได้ครับมือเราไปเกี่ยว ไปเกี่ยวเอาของหมดละ เกี่ยวกับน็อตครับเจ็บมาก เนี่ยกูมาพอช่างใหญ่อะ
อืม
หมดละมาใบเบรกหมดละ ใช้มือหมุนอย่างเดียวครับ นี่ เอาอย่างนี้ เว้ย หาตัวช่วยหาตัวช่วย หาออกยากครับ
อ๋อนี่ ล็อกขันทั้งปุ้น นี่เป็นตัวล็อก
นะ
มันมาตีกับ เวลาหมุนไปก็มันตีกับท่อไอเสียอันก็ขันข้างปุ้น
ออกแล้ว แบบนี้เออช่างมัน นี่ปล่อยไว้นี่ เรานัดเนี่ยออกครับ ก็ต้อง น็อตต้องใส่เก็บไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวหาย <laughs> ไปครับ อืม นี่ครับเหลือนิดเดียวครับนี่ครับ เหลือนิดเดียว นี่ของใหม่ครับหนามากครับเนี่ยครับ แล้วก็แกะออกครับ เอาดูกันเลยครับแกะยังไง ผมก็ไม่ได้ทำตั้งนานแล้วนะครับ หลงหลงเราลืมแล้วครับ ใช้เท้าเหยียบแล้วครับ มาใส่สปริงครับ จำไว้นี่ครับนี่ครับ ดูแบบอย่างแล้วครับ สปริงเกี่ยวไว้นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อ่านี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปโอ้โหเอาละ ทีนี้ตัวนี้ ค่อนข้างจะยากนะครับ มือเราแรงไหม อันนี้เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วหาอุปกรณ์ตัวช่วย เท้าเหยียบครับทีนี้นะ
จับขึ้นมาอาอีกอ่ะ เดี๋ยว
นะ
นี่เนาะ อาเลย
อ้าว นี่เหรอ
มาพอตัวนั้นเห็นก่อน ยกขึ้นมาก่อน มาคอก่อนยกขึ้นมาเดี๋ยวติดปืนยกขึ้นมาอาเลย
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เอาละ ต้องมือแข็งๆครับ <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะทำถูกวิธีหรือเปล่าครับแต่มันก็เข้าได้ครับ นี่ครับ อ่าประสบสำเร็จครับ มือต้องแข็งนะครับต้องเป็นผู้ชายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าล้อ เราดูว่าเราสมัครเล่นเราจะใช้กี่นาทีครับ เสร็จแล้วก็ เอียงรถครับไม่ต้องให้ใครช่วยนะครับว่าทำคนเดียวได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้กองเชียร์เราก็มีแต่ ไม่ให้ใครช่วยครับ อ่ะ สอดเข้าไปโอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยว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  ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นกล้อง เดี๋ยวนะครับ อ่ะ
บุด ยางหลอนบ่ได้ละ
โอ้บุดหล่น บุดหล่นครับ
บุดยางหลอน
บุดหล่นไม่ได้นะครับ อ๋อครับ อึ๊บ
ขาก็แล้วใส่แม่หาบ เจ้าติดขาว
อ๋อบุดมัน บุดมันเริ่มหมดสภาพครับเจ้าเจ้าตัวนี้มันต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับหมดสภาพ
มันแบบกลับนะติดขาวขาวจี้
อ่า
ติดไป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 ติดแบบนะ
เดี๋ยวนะครับ ผมจะซ่อมบุชก่อนนะครับ
เอาบติดขาวนรอน
พอเจ้าบุชตัวนี้ต้องต้องหาวิธีนะครับ
อะไรเนี่ยมาแล้วง่ายอ่ะ ใส่ใส่ไปย้ำรอน
เดี๋ยวมันหลุดนะครับ <laughs> นี่นะครับ ความจริงไอ้เจ้าตัวนี้มันมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
ขาวห่อนจี้เลย
เราต้องหาวิธีว่าเราจะทำยังไงนะครับตอนนี้นะ
ขาวห่อนนี่ก็
อ่ากาวร้อนมีไหม
ถอดออกมาขาวห่อนจี้แล้วกดลงไป
ถ้าไม่มีเราหาเทปกาวได้ไหม เอาเทปกาวมาครับ เดี๋ยวครับผมไปหาเทปกาวนะครับ เพื่อจะมาแต่งเพื่อตอนนี้ให้มันเข้าได้ครับรอสักครู่ครับ อ่ะเรามาดูกันครับว่า แต่ตอนนี้จะสำเร็จไหมครับ
ตัวที่มันกับผลต้องง่างมันกับ
โอ้นี่มันคับมันคับ
ตัวที่กับกับต้องคุยมันคุยตัวที่บอกที่มันขี้ร้อนนั่นน่ะ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง ตัวที่มันหลุดมันหลุดเนี่ยครับอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มันก็จำอย่าง ไหนติดอันนั้นมันกดมันมันแต่ยังแต่ไหนติด มันต้องไปดึงออก
ไม่ได้ครับนี่มันไม่ติดครับ อ้าว อ้าว
เกานั่นแหละเกียดเกาที่ตัวผสมสองนั่นแหละ
อ่ากาวผสม
เราผสมมาจี้
อ้าวกาวผสม
ที่ยางเลยกดลงไปเลย
กาวผสมเอากาวผสมครับ
อยู่ที่ใส่หนาแก ถ้าหนามันนูนขึ้นมาเดี๋ยวมันจะ จะมีปัญหาครับ
เดี๋ยวเราเอากาวผสมใส่ครับ เพราะว่าเราไม่สามารถจะไปร้าน ในเมืองได้ครับ
เสีย
นี่ท่านผู้ชมเรามาทำอะไรครับมาดูนี่ครับ อาจารย์ตัวน็อตตัวนี้มันน่า มันน่าทำให้เราหงุดหงิดครับ นี่ครับ อ่ะต่อไปแล้วก็ ทำงานกันต่อ เสร็จแล้วใช้กาวนี่ครับสอง สองตัวนี้ครับ มาผสมกันครับ ปกติถ้าไปร้านเขาจะเปลี่ยนให้นะครับยางตัวนี้นะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ
เห็นผ้าใบเบรกพร้อมยางเพราะว่า
อืมเป็น นี่นะครับยางยางกันกระแทกนะครับ
พอผ้าใบเบรกหมดในยางมันก็หมดอายุไปตามกันนี่นะ
อืม
พอผ้าใบเบรกมันจะหมดแล้วเราใจมันกี่ปี
เขาก็ให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ถามใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่าไปร้านเขาจะเปลี่ยนให้ ถามว่าดีไหมก็ดีครับ เราจะได้ยางกัดกระแทกใหม่ แต่พอเราอยู่ใน
เสีย แต่ดีเสียอย่างเดียวคือเสียเงิน
เสียอย่างเดียวก็เสียเงินนะ
เสียเงินเพิ่ม อันนี้เขาเสีย คือกับผ้าใบเบรกอย่างเดียวเนี่ยเขาซ่อมเอา
คือตอนนี้กองเชียร์ว่าถ้าเสียอย่างเดียวก็เสียเงิน แต่ถามใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับ ใช้ได้อีกนาน แต่ว่าแบบนี้ป๊อปทางร้านก็จะเปลี่ยนให้ เพราะว่าไหนๆเขาก็จะได้ ให้ได้ของใหม่ถามว่าดีไหมก็ดีครับ เราได้การกระแทกใหม่ก็ดี แต่เราต้องจ่ายเงินครับ เราก็จะผสมครับ แล้วก็จะทา เข้าไปที่รอยเขาแตกนะครับ กาวเราก็ต้องมีไว้ใช้บ้านครับอย่างนี้ครับ ไม่ต้องออกไปซื้อครับ
ดึงออกมาเลยดึงออกมาติดด้านไหนเนี่ยดึงออกมาก่อน
มาดึงครับ มันดึงยากครับเอา เอา มันติดตรงนี้แล้วครับมันดึงยาก น่าจะตัวเดียวเนี่ยนะครับแต่มันดูเลยมันขาดทุกตัวแล้วครับ แต่ตัวนี้ซะก่อนครับ
ตัวที่มันหลวมนั่นน่ะตัวที่มันกลับเราคุยมัน
อืม ตัวอื่นไม่ต้องนะครับท่านผู้ชม
ตัวนั้นมันกลับปล่อยมันกลับมัน
อืม อืมทาไว้ครับ เสร็จแล้วรอเขาแห้งสักครู่ครับ การพวกนี้มันก็ไม่ได้ทนนานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรา ใช้รถไปรถไปมันกระแทกไปแทกไปก็หลวมครับ อีกหน่อยเราค่อยว่ากันครับค่อยๆเปลี่ยนมัน ตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนครับ เราซ่อมไปก่อน เดี๋ยวค่อยประกอบกันครับไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวรอของแห้งนะครับเดี๋ยวผมต่อคลิปให้ครับ ท่านผู้ชม กาวยังไม่แห้งดีครับ หมาดๆครับเราก็จะประกอบแล้วครับ เอาละครับ เพราะว่าจะรอก็ใช้เวลานานครับ <laughs> อ่ะเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง มันจะใส่ได้ไหม ตกอีกละ เท้าก็ต้องดัน ตั้งไว้ครับเพราะว่า โอ้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ มาตั้งตรงนี้ดีกว่านะครับ แต่ตรงนี้มันติดครับนอกตรงนี้มันติดเออเอาละ เราจะ ต้องต้องหามุมครับมุมที่มัน เอาละครับ เออใช้ได้ครับ ใช้ได้ผ่านครับ ได้ครับ เดี๋ยวหลุดครับ ประคองให้หน่อยครับ เอามือประคองครับ เรา ทำคนเดียวนะครับ คิดว่าเราไม่มีตัวช่วยแล้วครับ โอ้แหวนหายหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยประกอบเข้าไปครับว่า อะไรเป็นอะไรนะครับ
เอาค้อนยางตอก ตอกตอกมาใกล้ๆ
เดี๋ยวนะครับ อ่ะได้แล้วครับ เดี๋ยวนะครับ อ่ะ อย่า เดี๋ยวเอานี้ใส่ก่อนครับเดี๋ยวลืม นี่หางปลาเนี่ยนะครับ เห็นไหมหางปลาด้านไหนด้านไหนไม่รู้นี่ <laughs> น็อตออกโอเค ใส่หางปลาผิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวแกะออกหน้ามืดแล้วครับ ตอนนี้ก็สำเร็จครับ แหวนตัวนี้ครับไม่รู้ว่าภาพไปหลุดได้ไงครับ <laughs> แปลกดี เอาเรามาต่อกันครับ เพราะภาพมันหลุดไปครับ ตอนนี้ก็มาใส่สปริงตัวตัวนี้ครับ ถอดถุงมือได้แล้วครับ มันเป็นงานละเอียดครับ โอ้ เจ้าตัวนี้มันโดน ย้ายเนี่ยครับ เดี๋ยวเราต้องแกะตัวนี้ครับคือตั้งตัวนี้ใหม่ครับ ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าโดนย้ายครับ มันมาติดมาขันครับต้องแต่งแล้วครับต้องแต่งขาครับ ตอนนี้เรื่องยาวครับเรื่องยาว เดี๋ยว เรามาแต่งขาโยกนี้ครับ เอาเบอร์สิบมาขันออกครับเพราะว่า เรา จะตั้ง เราจะตั้งไม่ได้ครับ ต้องขันออกครับ มาดูครับเบอร์สิบ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวต่อคลิปให้ครับ ชม เรามาต่อคลิปกันต่อครับเรามาปรับน็อตตัวนี้ครับ เรื่องยากไปอีกแล้วครับ ทีแรกว่าจะง่ายๆครับไม่ง่ายละ <laughs> เรามาปรับขาตัวนี้ครับ เข้าไม่ได้นะครับนี่ครับ อย่าลองอีกครั้งนะครับว่าจะปรับเยอะไหมครับ โอ้โหขานั้นน็อตนิดเดียวครับท่านผู้ชม ต้องปรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมหา อะไรดีอะ ประแจแหวนเบอร์สิบไม่มีแล้วครับผมไม่หายไปเลย จากนี้เบอร์สิบได้ไหม ได้เหมือนกันครับแต่หมุนลำบากมากครับ ดีครับที่หมุนง่ายครับนี่ครับตอนนี้นะ ถ้าหมุนยากนี่ลำบากแน่ครับ ต้องออกทั้งหมดแล้วครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะ โยกยังไงครับ นี่ครับ ออกมาให้ได้ครับ เออ ผมว่านะครับ ทำไมเจ้าตัวนี้มันไปแบบนี้ครับ เจ้าที่เล็งนี่มันน่าจะอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่ได้ไหมครับลองลองโยกดูครับอันนี้ไม่ต้องใส่ใจมันครับตัวข้างในนะ โอเคครับอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ อ่ามุมนี้ถือว่าสวยครับ เอาตอกออกไปครับ เสร็จแล้วก็น็อต ล็อกครับ มือกดด้านในครับ กดยากหน่อยครับ พื้นที่มันน้อยครับ โอเค ถือว่าใช้ได้ ระดับหนึ่ง หาวิธีล็อกให้ได้ครับ มันมันมันอยู่ที่ลำบากครับ เลยทำ ยังไม่สะดวกครับ ปื๊ด อ่า ใช้ได้ครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ล็อกล็อกตรงนี้นะครับเราประกอบนี้เข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวเรามาขันตัวนี้แน่นๆอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป เพื่อให้ทำงานสะดวกขึ้นครับนี่ขันน็อตตัวนี้เข้าไปครับ ก็มาเหยียบ เหยียบนี่ดูว่ามัน เหยียบไปที่น้อยก็ขันออกมาบ้างครับเหยียบให้สบายๆนะครับ นี่ครับ โอเคแล้วครับ เหยียบติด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 เท้านะครับแล้วก็มาล็อกด้านนี้ด้านนี้ได้แล้วครับ เบอร์อะไรนะครับ เบอร์สิบเก้าหายไปไหนละ <laughs> ทำอยู่คนเดียวหาย เบอร์สิบเก้าอ๋อนี่ได้แล้วครับ ไม่สะดวกก็ นี่ครับ จากนี้ข้อเสียมัน อย่างนี้นะครับท่อไอเสียมัน ขึ้นมาครับ
หมุนตัวเองแกะ
อืม
หมุนตัวเอง
อ๋อหมุนตามครับ โค้ดหัวมันหมุนตามเดี๋ยวผมหาวิธีครับ หาของเล่นครับ เออนี่อย่างนี้ครับ ตึงๆมือครับท่านผู้ชม อ่ะใช้ได้ครับตึงๆมือ อ่ะผ่านผ่านผ่าน สำเร็จร่วมด้วยดีอ่ะลองหมุนดูครับ ใช้ได้ครับเหยียบ อ่ามือมือกดดูเหยียบติดเท้าครับถือว่าใช้ได้ งานนี้ก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีครับ คลิปนี้ก็คงจะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ การ เปลี่ยนผ้าใบเบรก ด้วยตนเองที่บ้านนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ